คนเราจะมีใครบ้างหนอที่มองเห็นหน้าตัวเองได้โดยไม่ต้องมองผ่านกระจก หรือใครจะมีคนสนิทชวนคิดชวนคุยมาตั้งแต่อยู่ในท้อง คนพิเศษเหล่านี้ เราเรียกเขาว่าฝาแฝด คนส่วนใหญ่มักนิยามความหมายของฝาแฝดประมาณว่า หน้าเหมือนกันคล้ายกัน เพศเดียวกัน และเกิดมาพร้อมกัน ซึ่งความพิเศษเหล่านี้ทำให้คู่แฝดโดนเปรียบเทียบในเรื่องต่างๆมาตลอด แล้วคุณเองล่ะ รู้บ้างไหมว่าฝาแฝดคืออะไร ชีวิตที่มีกันและกันอย่างพวกเขาเป็นอย่างไร แล้วหากลูกคุณเกิดมาเป็นฝาแฝดบ้าง น่าสนใจใช่ไหมล่ะครับ กำเนิดของฝาแฝด ฝาแฝดเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่น่าอัศจรรย์ เพราะธรรมดามนุษย์เราจะมีบุตรทีละหนึ่งคนเท่านั้น แต่สำหรับคนคูณสองอย่างฝาแฝดจึงเป็นกรณีพิเศษครับ ฝาแฝดนั้นมีอยู่ด้วยกันสองแบบคือ หนึ่ง เด็กแฝดที่เกิดจากการปฏิสนธิจากไข่หนึ่งใบ เด็กจะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกัน เพศเดียวกัน ไข่หนึ่งใบที่ตกออกมาทุกเดือน หากมีเพศสัมพันธ์ ตัวอสุจิก็จะเข้าไปผสมกันบริเวณท่อรังไข่ จะเกิดเป็นเด็ก วันต่อมาไข่ใบนี้ก็จะแบ่งเป็นสองเซลล์ สี่เซลล์ และแปดเซลล์ตามลำดับ ซึ่งจะเยอะขึ้นเป็นหกสิบสี่เซลล์ เพื่อพร้อมจำแนกเซลล์ และสร้างอวัยวะ หลังจากนั้นวันที่ ห้าถึงหก ไข่ก็จะเดินทางมาถึงมดลูก ฝังตัว เติบโต และกลายเป็นเด็กหนึ่งคน แต่ในกรณีที่เป็นเด็กแฝดจากไข่ใบเดียวกัน เด็กจะแบ่งตัวเป็นสองส่วนตั้งแต่ สามถึงสี่ วันแรก สมมุติว่าไข่ที่ถูกผสมแบ่งตัวเป็นสองส่วนตั้งแต่ สามถึงสี่ วันแรก ไข่ที่ถูกผสมแบ่งตัวออกเป็นสี่เซลล์แล้ว หนึ่งในสี่เซลล์เกิดแบ่งตัวออกมาเอง กลายเป็นสาม สามเซลล์อันหนึ่งและหนึ่งเซลล์อันหนึ่ง ก็จะเกิดความเหมือนกันทุกอย่าง เพราะเกิดมาจากเซลล์เซลล์เดียวกัน การพัฒนาและเติบโตของเซลล์ก็จะดำเนินไปเหมือนเดิม เดินทางไปยังมดลูกและฝังตัวเหมือนกันทั้งสองเซลล์ ฉะนั้นเขาก็จะมีถุงน้ำและรกคนละอันกัน หากเด็กไม่มีการแบ่งเซลล์ เขาก็จะเป็นคนคนเดียว แต่ถ้าแบ่งหลังจากนั้นหรือตอนโตแล้ว ก็จะเกิดการวิปริต ซึ่งเป็นสาเหตุของความพิการแต่กำเนิด เด็กแฝดที่เกิดจากการปฏิสนธิจากไข่มากกว่าหนึ่งใบ จะมีรูปร่างหน้าตาไม่เหมือนกัน ซึ่งอาจเป็นคนละเพศกันก็ได้ เกิดจากแม่ที่มีไข่ตกมากกว่าหนึ่งใบ และไข่มีความสมบูรณ์มากกว่าหนึ่งใบ ตัวอสุจิจะผสมตามจำนวนไข่ที่สมบูรณ์ หากมีไข่สามใบ ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นแฝดสามได้ จึงเป็นฝาแฝดที่แยกจากกันตั้งแต่ตอนเป็นไข่แล้ว ฝาแฝดชนิดนี้จึงมีความคล้ายพี่น้องมากกว่าความเหมือนของฝาแฝด มีสิทธิ์จะเป็นคนละเพศหรือเพศเดียวกันก็ได้ เพราะไข่คนละใบ อสุจิคนละตัวกันครับ ปัจจัยการเกิดแฝด จากการสำรวจเด็กแฝดที่เกิดจากไข่หนึ่งใบ หรือที่เรียกว่าแฝดเหมือน จะมีอุบัติการเท่ากันทุกเชื้อชาติ คือหนึ่งคู่ต่อสองร้อยห้าสิบคน ส่วนเด็กแฝดที่เกิดจากไข่มากกว่าหนึ่งใบจะมีปัจจัยดังนี้ครับ หนึ่ง กรรมพันธุ์ เครือญาติของแม่ที่มีแฝด จะมีโอกาสได้ลูกแฝดมากกว่าเครือญาติของพ่อที่มีลูกแฝด สอง เชื้อชาติ เช่นในฝรั่งผิวขาวชาวยุโรป จะเกิดฝาแฝดหนึ่งคู่ต่อหญิงตั้งครรภ์หนึ่งร้อยคน ส่วนหญิงผิวดำจะเกิดหนึ่งคู่ ต่อหญิงตั้งครรภ์แปดสิบคน สาม อายุของแม่และจำนวนครั้งของการตั้งครรภ์ก็มีส่วนอย่างยิ่ง เพราะยิ่งอายุและจำนวนครั้งของการตั้งครรภ์มากเท่าไหร่ ไข่จะมีโอกาสตกเยอะขึ้น โอกาสตั้งครรภ์แฝดก็มากขึ้นตาม สี่ หญิงที่มีน้ำหนักตัวมาก โดยสาเหตุมาจากการกินเยอะ จะมีโอกาสตั้งครรภ์แฝดมากกว่าหญิงรูปร่างผอม ที่เกิดจากภาวะทุพโภชนาการหรือขาดอาหาร ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับความสมบูรณ์ของร่างกายครับ ห้า การได้รับสารหรือยากระตุ้นให้ตกไข่มากกว่าหนึ่งใบ ซึ่งอยู่ในกลุ่มยาฮอร์โมน หก การทำเด็กหลอดแก้ว เจ็ด การกินยาคุมกำเนิดเป็นเวลานาน ประมาณสามปีขึ้นไป เพราะยาคุมจะมีฤทธิ์ไปกดต่อมฮอร์โมนใต้สมองไม่ให้ไข่ตก แต่ถ้าเราเกิดอยากมีลูกและหยุดยาคุมขึ้นมา ฮอร์โมนที่ถูกกดไว้มันจะเป็นอิสระ ทำให้ตกไข่ทีละหลายๆใบ จึงมีโอกาสเป็นเด็กแฝดได้มากกว่าคนปกติครับ รู้ได้ไหมหากตั้งท้องแฝด คุณแม่เมื่อมีลูกแฝดอาจจะมีอาการแพ้ท้องมากกว่าปกติ กินเท่าไหร่ก็ไม่พอ เมื่อท้องไปสักพัก แล้วรู้สึกว่าท้องมันใหญ่กว่าปกติมาก เช่น ท้องสามเดือน เท่าท้องห้าเดือนแล้ว หรือลูกดิ้นมาก ซ้ายทีขวาทีเต็มไปหมด ก็จะเป็นตัวบ่งชี้ แต่การตรวจอัลตราซาวด์จะได้ผลแม่นยำที่สุด แค่อายุครรภ์ประมาณหกสัปดาห์ ก็จะเห็นแล้วว่าเป็นเด็กสองคนอยู่คนละถุงกันครับ แต่การตั้งครรภ์เด็กแฝดจะทำให้คุณแม่มีความเสี่ยงกว่าครรภ์ทั่วไปนะครับ เช่น หนึ่ง มีโอกาสแท้ง และคลอดก่อนกำหนดสูงกว่าหญิงตั้งครรภ์ปกติ สอง โอกาสที่เด็กจะตายในครรภ์และแรกคลอดสูงมากกว่าปกติถึงสองเท่า สาม เด็กอาจมีน้ำหนักน้อยกว่า สองพันห้าร้อย กรัม สี่ มีความผิดปกติ แต่กำเนิดสูงกว่าครรภ์ปกติ ห้า แม่เกิดอาการแทรกซ้อนขณะตั้งครรภ์เช่น ครรภ์เป็นพิษ โลหิตจาง รกเกาะต่ำ รกลอกตัวก่อนกำหนด เด็กอยู่ในท่าผิดปกติ โพรงมดลูกใหญ่มากๆ หก อาการแทรกซ้อนขณะคลอด เช่น มดลูกบีบรัดตัวไม่ดี สายสะดือย้อย จึงทำให้เพิ่มอัตราการผ่าคลอดทางหน้าท้องแม่ เจ็ด อาการแทรกซ้อนหลังคลอด เช่น ตกเลือด และการติดเชื้อครับ ปัญหาเด็กแฝดที่พบบ่อย เด็กแฝดในครรภ์จะเติบโตได้ไม่เต็มที่ ยกตัวอย่าง เมื่อเด็กแฝดน้ำหนักตัวคนละ สองพัน กรัม คูณสองก็เท่ากับ สี่พัน กรัม มดลูกก็จะเริ่มบีบตัวให้คลอด แม้ยังไม่ถึงกำหนด เพราะขนาดมดลูกจำกัดและรับไม่ไหว เด็กที่คลอดก็จะตัวเล็ก หรือเด็กต้องการอาหารมากกว่าสำหรับสองคน แต่แม่กินได้จำกัด และยังมีปัจจัยเรื่องมดลูกอีก เพราะหากมดลูกของแม่ดีแข็งแรง อาหารที่ส่งมาก็จะมาก พบว่าแฝดในแม่อายุมาก มดลูกจะไม่แข็งแรง ลูกได้รับสารอาหารน้อย หรือไม่ก็แย่งอาหารกันเอง เมื่อเด็กคลอดจะมีอาการหายใจหอบ ติดเชื้อ อ่อนแอ ซึ่งเป็นโรคของเด็กที่มีน้ำหนักตัวน้อย หรือกรณีแย่งอาหารกัน ถ้าเป็นแฝดเหมือนเกิดจากไข่ใบเดียวกัน บางทีรกอาจจะเชื่อมกัน เด็กอีกคนก็จะดูดเลือดจากเด็กอีกคนไป เด็กที่ดูดเยอะก็จะตัวใหญ่ ส่วนอีกคนก็จะผอมแห้งเหี่ยว แต่เด็กที่ได้เลือดเยอะ ใช่ว่าจะดี เพราะมีโอกาสหัวใจวายได้เหมือนกัน แต่เด็กที่แย่จะเป็นคนที่ถูกแย่งเลือดไปมากกว่า จึงต้องดูแลเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นๆ หรือหากคุณแม่มีเด็กแฝดในท้องเยอะ ประสิทธิภาพความสามารถ ความฉลาด และพัฒนาการจะไม่เท่ากับเด็กที่เกิดมาเดี่ยวๆนะครับ แม่ครรภ์แฝดต้องดูแลอย่างไร หนึ่ง ฝากครรภ์กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ มีประสบการณ์ชำนาญในการดูแลหญิงตั้งครรภ์ที่มีอาการแทรกซ้อน โดยเฉพาะการดูแลครรภ์แฝด สอง ต้องพักผ่อนมากกว่าหญิงตั้งครรภ์ทั่วไป สาม กินอาหารที่มีประโยชน์และมีคุณค่ามากกว่าครรภ์ปกติ โดยเน้นโปรตีน ธาตุเหล็ก แคลเซียม เช่น นมเนื้อสัตว์และถั่วเป็นต้น โดยถ้ากินนมสำหรับเด็กคนเดียวสองแก้ว ก็จะเป็นสี่แก้วในท้องแฝด สี่ กินยาบำรุงประกอบด้วย ธาตุเหล็ก กรดโฟลิก และแคลเซียม เพื่อเสริมอาหารที่อาจจะให้ธาตุเหล่านี้ไม่เพียงพอ ห้า ท่านอนที่ดีที่สุดคือนอนตะแคงเต็มที่ รองลงมาคือนอนกึ่งตะแคงซ้ายขวา หรือนอนยกตัวขึ้นมา สี่สิบห้า องศา เพื่อไม่ให้มดลูกที่มีเด็กและรกกดทับเส้นเลือดดำใหญ่ ที่กลางหลังคุณแม่ ทำให้เลือดจะไหลกลับหัวใจลดลง ทำให้เกิดความดันต่ำ มดลูกขาดเลือดไปเลี้ยง ส่งผลให้เด็กอาจขาดออกซิเจนได้ ซึ่งถ้านอนราบหัวต่ำจะแย่ที่สุด หก หากมีอาการเหล่านี้ ควรรีบไปพบแพทย์ เช่น มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเร็วกว่าปกติมาก จนถอดแหวนที่ใส่อยู่ไม่ได้ ขาบวมกดและบุ๋ม ปวดศีรษะรุนแรง ตาพร่า ตกเลือด หรือเด็กดิ้นน้อยลง การตั้งครรภ์แฝด มีทั้งความสุขใจและความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นในเวลาเดียวกัน หากคุณต้องการตั้งครรภ์แฝดก็ควรประเมินก่อนว่า เรารองรับค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นได้ไหม เวลาที่คุณสามารถให้เขาได้ ทั้งวิธีการเลี้ยงดูก็สำคัญ เพราะการเลี้ยงดูเด็กฝาแฝด ก็ก็ต่างจากธรรมดาอยู่แล้ว แต่เรื่องการเลี้ยงดูเด็กแฝดที่ถูกต้องนั้น การดูแลด้านจิตใจก็เป็นส่วนสำคัญมากครับ จิตใจของฝาแฝด การดูแลด้านจิตใจของเด็กแฝด มีความสำคัญมาก ไม่แพ้การดูแลตนเองของแม่ในยามตั้งครรภ์เลย ผมขอเริ่มจากจุดสังเกต ที่คุณพ่อคุณแม่แต่ละคน ส่วนใหญ่ที่ชอบปฏิบัติกับเด็กแฝดคือ แต่งตัวเหมือนกัน ตั้งชื่อคล้องกัน เล่นด้วยกัน ไปไหนไปด้วยกัน ความเหมือนที่ใครๆชอบนั้น อาจทำให้เด็กๆเกิดปัญหาได้เหมือนกัน เรามาเริ่มดูปัญหาของเด็กแฝดที่ใครๆไม่ค่อยคิดถึงกันก่อนนะครับ ปัญหาที่ซ่อนอยู่ระหว่างสองเรา หนึ่ง ปัญหาเด็กติดกันในด้านจิตใจ แฝดอยู่ติดกันมากเกินไป เล่นกันอยู่สองคน ไปไหนกันสองคน หากขาดคนใดคนหนึ่งก็จะรู้สึกเหงาเศร้า สอง ขาดทักษะทางสังคม หรือมีทักษะการเข้าสังคมน้อย เนื่องจากเด็กจะเรียนรู้เฉพาะนิสัยของคู่แฝดตนเอง รู้สึกว่าอยู่สองคนได้ จึงไม่เห็นความสำคัญที่จะต้องปรับตัวเข้ากับคนอื่นๆ ไม่รู้ว่าจะเริ่มคุยกับเพื่อนอย่างไร เมื่อต้องอยู่คนเดียว ไม่เข้าใจและยอมรับอารมณ์ของคนอื่น สาม คนใดคนหนึ่งโดนเปรียบเทียบ อย่างคนพี่ที่เรียนเก่งกว่าคนน้อง แล้วเราไปเปรียบเทียบคนน้องก็รู้สึกว่ามีปมด้อย อิจฉา โกรธ เสียใจและขุ่นเคือง รู้สึกว่าแม่ลำเอียง มีความรู้สึกที่เป็นลบ สี่ รู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเอง ต้องขึ้นอยู่กับแฝดอีกคนหนึ่ง อย่างเช่น เวลาอยู่ด้วยกัน จะมีความมั่นใจมากกว่า ได้รับความสนใจเนื่องจากเป็นแฝด ที่กล่าวมานี้เป็นปัญหาในหัวข้อใหญ่ๆที่เกิดกับเด็กแฝดทั่วไป ซึ่งส่วนใหญ่มาจากการเลี้ยงดูแบบขาดความเข้าใจ ผมอยากจะแนะนำการเลี้ยงดูเขาอย่างง่ายๆ ถูกวิธีและไม่ยากอย่างที่ท่านคิดด้วยครับ ให้ฉันคือฉัน ไม่ใช่ฉันคือเรา ปฏิบัติกับเขาให้เหมือนกับเขาเป็นคนคนเดียว ไม่ใช่เป็นคู่เหมือน ให้เขามีความเป็นปัจเจกบุคคล ให้เขารู้สึกว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นฉันเอง ฉันไม่ใช่เรา สามารถมีความคิดเป็นของตนเองได้ ทำอะไรแตกต่างกับอีกคนหนึ่งได้ หลักจริงๆคือพ่อแม่ควรกระตุ้นส่งเสริม ให้เด็กแฝดมีความชอบเพื่อน หรือมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง ไม่ใช่ว่าทุกอย่างตั้งแต่ตื่นเช้าจนเข้านอนเหมือนกันหมดทั้งวัน พ่อแม่ควรหลีกเลี่ยงการยัดเยียดความเหมือนให้แก่ลูก เช่นการตั้งชื่อคล้ายกันใส่เสื้อผ้าเหมือนกัน จริงๆแล้วเราควรปฏิบัติต่อเขา เหมือนเขาไม่ใช่คนคนเดียวกันดีกว่า เหมือนว่าเขาไม่ใช่แฝด ต้องทำให้เขาสามารถอยู่ได้โดยลำพัง เช่น ถ้าคุณพ่อคุณแม่ชอบให้ใส่เสื้อผ้าเหมือนกัน ช่วงสองสามขวบ สามารถทำได้ แต่หากเกินสามขวบไปแล้ว อยากให้เลือกเสื้อผ้าในลักษณะที่เด็กชอบ อาจจะเหมือนกันก็ได้ ไม่เหมือนกันก็ได้ อย่ายืนยันกับเด็กทุกครั้งที่จัดชุดว่า วันนี้ไปเที่ยวห้าง ต้องเป็นสองชุดที่เหมือนกันนี้นะ เราให้เด็กมีสิทธิ์เลือกสิ่งที่แตกต่างกันได้ แต่ถ้าเขายืนกรานที่จะใส่เหมือนกันบ้าง เราก็อาจจะอนุโลมเป็นบางครั้ง แต่ไม่ใช่ทุกครั้ง เพราะว่าเราจะต้องปลูกฝังว่าเขาคือเขา ฉันเป็นฉันเอง เมื่อเด็กเริ่มโต มีความอยากรู้อยากเห็น อยากสำรวจสิ่งรอบตัว คุณพ่อคุณแม่ ควรจัดของเล่นให้หลากหลาย ไม่ใช่ซื้อของเล่นแบบเดียวกันให้เขาเล่น หรือซื้อคนละสี ซึ่งไม่ใช่เป็นการส่งเสริม ให้เด็กแต่ละคนเป็นตัวของตัวเองครับ เริ่มจากการตั้งชื่อ คุณพ่อคุณแม่ชอบที่จะตั้งชื่อให้คล้องกันนัก เช่น เมฆหมอก แก้วกล้า เพชรพลอย ควรจะตั้งชื่อให้เป็นอักษรละตัวกันไปเลยดีกว่าครับ เช่น เมฆ ฝน แก้ว ขวัญ อุ้ย ปอน เพื่อให้เรียกง่ายด้วย เป็นการปกป้องคุณพ่อคุณแม่และเด็กไม่ให้เกิดความสับสน ป้องกันการเรียกผิด อย่าพยายามเรียกเขาทั้งคู่ว่าแฝด อย่างแฝดพี่ แฝดน้อง ควรเรียกชื่อไปเลย และเรียกให้เหมือนกันทั้งบ้าน ไม่ใช่แม่เรียกชื่อเล่น แต่พ่อเรียกชื่อแฝด เรื่องนี้สำคัญต้องตกลงกันให้ดีนะครับ สิ่งที่พ่อแม่ชอบทำพลาด ไม่เฉพาะเด็กฝาแฝด แต่เป็นเรื่องระหว่างพี่น้องด้วย คือเวลามีลูกมากกว่าหนึ่งคน ผู้ใหญ่มักจะชอบเปรียบเทียบเด็ก เช่น ไม่เห็นเก่งเหมือนพี่เขาเลย ไม่เห็นฉลาดเหมือนน้องเลย โดยเฉพาะเด็กแฝดเขาจะอ่อนไหวต่อเรื่องนี้มาก ฉะนั้นเรื่องนี้ห้ามและต้องระวังเด็ดขาด เพราะจิตใจเด็กแฝดหรือเด็กปกติที่ถูกเปรียบเทียบจะรู้สึกโกรธเสียใจอิจฉา รู้สึกว่าแม่ลำเอียง โดยเจตนาหรือไม่ก็ควรระวัง เช่น บางทีเราไปเจอเพื่อนและเผลอคุยเปรียบเทียบลูกให้เพื่อนฟัง ขณะที่ลูกก็อยู่ตรงนั้น อย่างนี้ไม่ดีแน่ ที่สำคัญ ถ้าความรู้สึกเปรียบเทียบนี้ติดมาถึงโต ทำให้เปลี่ยนความคิดที่เป็นปมด้อยยาก สิ่งที่อยากแนะนำคือต้องหาจุดดีของเด็กแต่ละคนให้ชัด พูดบอกถึงจุดดีของเขา เช่น หนูมีเสน่ห์เรียนดี อีกคนหนึ่งเราก็บอกว่าหนูเล่นกีฬาเก่งวาดรูปเก่ง แต่อย่าพูดว่ากว่าใคร จริงๆแล้วหลักการนี้ก็ใช้กับการเลี้ยงพี่น้องทั่วๆไปก็ได้ครับ อีกอย่างหนึ่งก็ควรยืนยันกับทางโรงเรียนตั้งแต่อนุบาลว่าขอแยกห้อง เขาจะได้มีเพื่อนที่หลากหลาย ที่ไม่ใช่เล่นกันอยู่แค่คู่แฝด ให้เขามีสังคมของตนเองเพื่อหลีกเลี่ยงครู หรือเพื่อนในห้องที่จะเปรียบเทียบด้วย
อ่ะไปปอนมันเต้นเดี๋ยวแม่จะเปิดให้วิวดู
เพราะอย่างไรเสียครูและเพื่อนก็อดที่จะเปรียบเทียบฝาแฝดไม่ได้หรอกครับ
ปอนเต้นอาหารหน้ามาทางกล้องมังเดจะได้ดูว่ามันสวยเปล่า
เด็กฝาแฝด มักจะติดกันด้านจิตใจ ทักษะทางสังคมน้อย และมีเพื่อนน้อย เพราะเขาคิดว่าไม่จำเป็นต้องรู้หรือศึกษาอารมณ์คนอื่นว่าเป็นอย่างไร ส่วนใหญ่ก็จะเล่นแต่กับคู่แฝด จึงรู้จักรู้ใจกันดีแค่สองคน โอกาสที่จะไปเล่นกับเด็กคนอื่นมีน้อย ยิ่งถ้าพ่อแม่ไม่เข้าใจชอบให้ลูกเล่นอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ก็จะเป็นข้อเสียเข้าไปอีก ปัญหารุนแรงคือ เมื่อแยกแล้วเด็กต่อต้าน อย่างอยู่คนละห้องก็ไม่ยอมไปโรงเรียน มีความวิตกกังวล ไม่ตั้งใจเรียน จะชะเง้อมองหาแฝดอีกคน หากเกิดปัญหามาก อาจอนุโลมให้เขาเรียนอยู่ห้องเดียวกัน แต่ว่านั่งอยู่คนละมุมห้องก็ได้ครับ ยอมรับความเหมือนความต่าง ความรู้สึกของลูกจะเริ่มจากวิธีการเลี้ยงดูของพ่อแม่ สมมติว่าเราพบว่าคนโตชอบเล่นฟุตบอล คนเล็กชอบเล่นเทนนิส แต่ใจพ่อแม่อยากให้เรียนด้วยกัน เพราะรับส่งง่าย เด็กก็จะคิดว่าต้องทำอะไรเหมือนกัน เพื่อสร้างความสะดวกแก่พ่อแม่ ยิ่งพ่อแม่ต้องแสดงให้เห็นว่าเรายอมรับความแตกต่างของเขา และไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะมีสังคมที่ชอบไม่ชอบเหมือนกัน พ่อแม่จะเคยชินกับความเหมือนของเด็กฝาแฝดมากกว่าความต่าง แต่ความต่างนั้นจิตแพทย์ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เมื่อเรายอมรับความแตกต่างของเขาได้แล้ว คราวนี้แหละ คุณพ่อคุณแม่ต้องมีลูกเล่าลูกชนกันหน่อย แต่ไม่เหลือบากกว่าแรงแน่ หากคนหนึ่งอยากไปทะเล อีกคนอยากไปภูเขา ก็จัดเป็นสองเที่ยว ผลัดกันไป หรือปีนี้ไปที่นี่ก่อน ปีหน้าค่อยไปภูเขา แต่ต้องมีเหตุผล ว่าที่ฤดูร้อนไปทะเลก่อน ส่วนฤดูหนาวค่อยไปภูเขา สอนให้เขารู้จักความผิดหวังและรู้จักที่จะรอคอยเป็น อย่างครอบครัวที่มีพี่น้องอยู่ร่วมกับฝาแฝดจะมีปัญหาเด็กแฝดเล่นกันเองไม่ค่อยเล่นกับพี่น้องหรือคนอื่นๆในบ้าน พ่อแม่ต้องสร้างกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์เช่น แยกพาแฝดคนหนึ่งไปเที่ยว ทิ้งอีกคนไว้อยู่กับอีกคนในบ้านบ้าง ซึ่งแรกๆแฝดคนที่อยู่บ้านจะรู้สึกเหงาซึม ก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องเข้าไปช่วยหากิจกรรมให้เขาทำ เช่นเช่าวิดีโอการ์ตูนมาดู ให้เขารู้สึกว่าอยู่บ้านกับพี่น้องคนอื่นๆก็สนุกเหมือนกัน เราต้องสร้างกิจกรรมที่เด่นและสนุกไม่แพ้กัน ห้ามทับแฝดทะเลาะแย่งของ ควรให้เขาสลับกันเล่นและสอนการแบ่งปัน หากร้องแย่งกันก็พูดเหตุผลว่า ตกลงกันแล้วใช่ไหมว่าอย่าแย่งกัน แล้วก็รีบเก็บของเล่น ไม่ต้องให้ใครได้เล่น ไม่ต้องไต่สวนว่าใครเริ่มก่อน ทะเลาะครั้งที่หนึ่ง ลิบหนึ่งวัน ครั้งที่สอง ลิบสองวัน บางคนจะซื้อของเล่นสองชิ้น เพื่อเป็นการตัดปัญหา แต่เด็กก็จะแย่งกันอยู่ดี ถ้าต่างสีกันต้องมีปัญหาคนใดคนหนึ่งอยากเล่นสีที่ไม่ใช่ของตนเอง หรือพอของตนเองเสียก็เลยต้องแย่งของอีกคนหนึ่ง ฉะนั้น ของให้ชิ้นเดียวก็เพียงพอแล้ว แต่เราเตรียมรับมือดีๆ เพราะลูกยังไงก็ต้องแย่งของเล่นกัน ควรเตรียมเทคนิคเมื่อลูกแย่งของเล่นดีกว่า ที่สำคัญควรเตรียมคนรอบข้างอย่างปู่ตาย่ายาย หรือในหมู่ญาติ เวลาให้ของควรให้เป็นของที่แตกต่างกัน หากเด็กไม่พอใจ เราก็ต้องสอนให้พอใจในสิ่งที่ได้มา ต้องเป็นเทคนิคของพ่อแม่ แยกเลี้ยงดีไหมเขาจะได้ไกลกันบ้าง ไม่แนะนำให้แยกจากพ่อแม่ไปเลยครับ ยกเว้นแต่มีความขัดแย้งอย่างรุนแรงระหว่างพ่อแม่ เพราะเมื่อเขาโดนแยกจะรู้สึกเหมือนสูญเสียเพื่อน หากต้องแยกจริงๆก็ควรจะมาค้างที่บ้านคืนเสาร์อาทิตย์บ้าง หรือโทรคุยกันบ้าง หากเขามีความคิดถึงกันมาก ก็สามารถใช้วิธีพกรูปคู่แฝดของตนเอง เวลาคิดถึงก็ให้หยิบขึ้นมาดู แต่อย่างไรเสียก็ไม่ควรแยกครับ แฝดความเหมือนที่พิเศษ ความพิเศษตรงนี้เป็นเหมือนดาบสองคม หากความพิเศษทำให้เด็กรู้สึกมีความภาคภูมิใจแล้ว เด็กไม่ได้รับปัญหาเรื่องการปรับตัวเมื่อแยกจาก ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นข้อดี แต่หากความเป็นพิเศษของเขา หมายถึงการอยู่ด้วยกัน แล้ววันหนึ่งต้องแยกจาก ความไม่มีคู่ก็จะเหมือนไม่มีจุดสนใจ ซึ่งกลายเป็นอาวุธที่ทิ่มแทงจิตใจเขา เราต้องสร้างให้เขามีจุดเด่นในตัวเองได้ ไม่ใช่พึ่งพาความเด่นของความเป็นแฝด เขาต้องมีความมั่นใจในตนเอง เรื่องเด็กแฝดที่ต้องดูแลก็มีแค่นี้แหละครับ คุณพ่อคุณแม่คงเข้าใจและเตรียมรับมืออย่างถูกวิธีขึ้น เด็กแฝดเลี้ยงไม่ยากอย่างที่คิดหรอกครับ แต่เราเข้าใจเขาความสุขคูณสองก็อยู่ในบ้านเราเอง